เฮ้ย กูเลิกทำคลิปพากย์ดีกว่าไหมเนี่ย คือทำบอกตรงๆทำมันก็มีความสุขดีแหละฮะ แต่ว่าทำแล้วปัญหามันเยอะอะและปัญหาที่โดนปิดสร้างรายได้ ก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นเพราะปัญหานี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นครับ เอาอีกแล้ว ผมอาจจะต้องลบคลิปพากย์ทั้งหมดอีกแล้วครับไอ้เวรเอ้ยแต่ไม่ต้องห่วงไม่เหมือนคราวที่แล้วแน่นอนนะผมเพราะว่าคลิปพากย์ทั้งหมดนั้น ผมจะรวบรวมแล้วเอาไปโพสต์ในช่องเกเรแทน ซึ่งช่องเกเรน่ะมันเป็นช่องที่ผมไม่ได้จริงจังอะไรกับมันอยู่แล้วแหละนะผมก็เป็นช่องแบบเปิดสำรองเล่นๆไว้แค่นั้นแหละนะผมก็เดี๋ยวจะเอาไปลงไว้ในช่องนั้นเผื่อใครคิดถึงอยากกลับไปดูก็กลับไปดูในช่องนั้นได้เลยนะส่วนช่องนี้ก็ นั่นแหละปัญหาถ้าปัญหาคือเป็นช่องที่ผมตั้งใจจะเอาไว้ทำเงินนะผมก็ถ้ามีปัญหาเพราะ อะไรที่ผมมองไม่เห็นเนี่ย ผมว่าสู้ลบไปเลยดีกว่านะผมเพราะฉะนั้นมันจะได้ไม่เกิดปัญหาในภายหลังนะ ก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันที่ติดตามคลิปพากย์มาตลอดนะผมขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามแล้วอยู่เคียงข้างกันมาตลอดนะผมก็เอาจริงผมพลาดเองแหละที่ผมเลือกที่จะทำคลิปแบบนี้นะผมเพราะว่าผมเป็นคนชอบพากย์อะชอบแบบดัดเสียงทำเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะผมผมชอบมาก ก็เลย แต่แหละอาจจะคลิปพากย์อาจจะยังมีอยู่อาจจะเป็นการแบบเอารูปตลกๆจากอินเทอร์เน็ตมาพากย์อะรูปแบบ รูปปกติอะหรือไม่ก็แบบเป็นคลิปที่ไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์อะคลิปที่มันแบบว่าไม่ได้ผ่านการ create จากคนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็อาจจะมีอย่างนั้นบ้างมาปะปนนิดหน่อยนะผมก็ฝากติดตามต่อไปด้วยแล้วกันว่าช่องผมจะมีอะไรมาเพิ่มเติมนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับรักทุกคนเสมอ เฮ้ยพูดแล้วยังเสียดายไม่หายเลยมันไม่เชิงใจหายนะมันมันเชิงเสียดายมากกว่า คือคนดูมันเยอะแล้วผมก็ชอบทำคลิปแนวนี้ด้วยอ่ะ เออแต่ก็นั่นแหละนะถ้ามันแบบมีปัญหาเยอะ และยังไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไรเนี่ยก็สู้ลบไปเลยดีกว่านะครับผมจะได้ไม่มีไม่มีปัญหาอย่างนี้อีกเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้สวัสดีครับ